นี่ครับ <laughs> ทั้งหอยทั้งปลาทั้งกุ้งพี่น้อง โอเคครับ อืมขาวจานพานี่แล้วพี่น้อง อาหยะคือเก่าพี่น้อง <laughs> กุ้งบ่ใครมีเด้ครับ นี่ครับผมพี่น้อง มีแต่ปลาขาว อู้อีสะออนแห้งพี่น้องสะออนสะออนสะออน อาหยะเลยครับผม อุ้ยอีหอยพี่น้อง <laughs> อู้ กุ้งปลาซิวก็มีเด้พี่น้องบ่หน่อยเด้ครับผม แต่ว่าอีหอยนี่โอ้โหมันมาโผดเลยพี่น้องนี่ครับ สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาดักกุ้งคือเก่าครับผมนี่ครับ ไม้ข้างหลังเฮานี่ครับพี่น้อง น้ำบกเนาะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นพากันสูบน้ำใส่เขาใส่หน้าพี่น้องน้ำบกครับผม เดี๋ยวสิลองมาใส่กุ้งครับ มื้อนี้เปลี่ยนหม่องใหม่ได้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่หม่องเก่าครับผม โอเคครับ นี่พี่น้อง มุงดักกุ้งคือเก่าครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสิดักให้เบิ่งจากหลังนึงนะครับผม นี่ครับไม้พี่น้องไม้เฮาครับผม โอเคครับมารับชมน้ำกันครับผม จุดแรกนะครับผมข้างหน้าเฮาเลยครับพี่น้อง ถ้าไม้ประมาณแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ น้ำใกล้สิแห้งแล้วก็ดักได้เลยนะครับเนาะ น้ำก็สิบ่เลิกปานใดครับผมก็ดักได้เลย แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบ หม่องนึงเลิกหม่องนึงตื้นก็ให้ดักหม่องตื้นนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ดักได้เลยพี่น้อง นี่ครับผม เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ครับผมผูกเชือกผูกยังไว้ครับพี่น้องโอเคครับ ดักเสร็จแล้วครับผมหลังแรกพี่น้องหลังหนึ่งก็เดี๋ยว ดักขึ้นเทิงบุเลยพี่น้อง หาหลังครับผม ดักแล้วหลังหนึ่งก็เลขสี่หลัง เดี๋ยวมาลุ้นมารับชมน้ำกัน มื้อเช้าครับผม หลังจากเมื่อวาน ดักกุ้งไว้พี่น้อง นี่ครับผมไม้ไม้เด้อครับพี่น้องเด้อไม้นี่ไม้ไม้ครับผม น้ำลดแห้งพี่น้อง เพิ่นสูบน้ำใส่เข่าใส่หน้ากันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมมาลุ้นหลังแรกน้ำกันครับ หลังแรกเป็นพี่น้อง มีหยังบ่อู้ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อายะเลยพี่น้อง ทั้งหอยทั้งกุ้งทั้งปลา นี่ครับผม นี่ครับ กุ้งก็มีพี่น้อง กุ้ง หอยปลา อู้ อันเนี้ยพี่น้องหลังแรกอันเนี้ยครับผม ปลาเขาหน้ามั้งพี่น้อง เต็มเลยครับ ได้หมกแล้วพี่น้องมื้อนี้โอเคครับผม เดี๋ยวเทให้เบิ่งครับ นี่ครับผมหลังแรกพี่น้องเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันหลังต่อไปครับ ทางลงกับสั้นแน่ยักน้อยพี่น้อง อันตรายครับผม นี่ครับ ครับ <laughs> พี่น้องน้ำกันแซวพี่น้อง เป็นมาหน้าเขากำลังกลับจากหน้าเขากลับกลับเขาบ้านครับผม รุ่นหลังนี้กันครับผม เสือกบ่อยากออกพี่น้องบัดนี้ อุ้ยอย่างพี่น้องมีแต่ปลาขาวน้อย มีแต่ปลาขาวน้อยพี่น้อง นี่ครับผม มาลุ้นหลังนี้นำกันครับผม หลังนี้ก็อีกสั้นอีกจักน้อยพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วน้ำเต็มห้วยแล้วครับพี่น้องนี่ <laughs> เมืองห้อยครับอาทิตย์แล้วน้ำไหลอยู่ครับ เครื่องห้วยพุ่นละพี่น้อง ฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตกก็เร่งสูบน้ำ ใส่เขาใส่หน้าพี่น้อง เกือบแห้งเลยครับ รูปหลังนี้กันครับผม ขาวจานพานี่แล้วพี่น้อง อาหยะคือเก่าพี่น้อง <laughs> กุ้งบ่ใครมีเด้ครับ นี่ครับผมพี่น้อง มีแต่ปลาขาว อู้ยสะอ่อนแห้งพี่น้องสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน อาหยะเลยครับผม จานพานเลยโอเคครับผม นี่ครับพี่น้องลืมให้เบิ้งนี่ครับผม พอเทร่วมกันมากเลยพี่น้อง อุ้ยโอเคครับ เหลืออีกสองหลังครับผม สองหลังครับ พี่น้องหลังหนึ่ง อุ้ยอีหอยพี่น้อง <laughs> โอ้ กุ้งปลาซิวก็มีด้วยพี่น้องบ่หน่อยเด้ครับผม แต่ว่าอีหอยนี่โอ้โหมันมาโผดเลยพี่น้องนี่ครับ กุ้งปลาซิวก็มีอยู่ครับหลายอยู่ครับผม แต่ว่าหอยนี่จังแห้งพี่น้อง โอเคครับขออนุญาตเทกันพี่น้อง สุดท้ายครับผม ต้องระวัง มือขี้ตมน้ำพี่น้อง ครับรังสุดท้ายครับหมานบ่พี่น้องรังสุดท้าย โอ้ยแต่หอยนี่มาแต่ทางไหนทนายพี่น้องหลายแห้งครับผม นี่ครับ มุ่งขาดหมดพี่น้อง โอ้ยนี่ก็จานพานคือกันพี่น้อง นี่ครับผม ทั้งกุ้งทั้งหอยกุ้งกับบ่หน่อยเด้พี่น้อง นี่ครับ ทั้งกุ้งทั้งหอยพี่น้อง ทั้งปลาครับผมปลาขาวหน่อยก็หลายครับ โอ้ยกุ้งกุ้งบ่หน่อยพี่น้องหลังนี้กุ้งบ่หน่อยครับสะอ่อนอยู่พี่น้องสะอ่อนอยู่ โอเคครับผม นี่ครับ <laughs> ทั้งหอยทั้งปลาทั้งกุ้งพี่น้อง โอเคครับ ยามเซ็ตครบเบิดแล้วครับพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม มีทั้งกุ้งทั้ง ปลาทั้งหอยนะพี่น้อง หลายสุอย่างเลยครับอายะทุกอย่างพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับผมนี่ครับพี่น้อง เกือบเต็มคู่ทางพี่น้อง กุ้งก็หลายอยู่ที่ครับแต่ว่าหอยบางพี่น้องต้องไปเลือกไปยังก่อน นี่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอขอบคุณทุกการรับชมเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามน้ำครับ ฝากเป็นกำลังใจน้ำครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม